สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผม สบู่เหลือใช้ครับผม เราก็จะมารีไซเคิลเอากลับมาใช้ใหม่ครับผม เอามาล้างไม้ล้างมือครับผม ก็ประหยัดครับผม เราก็ต้องไม่ต้องไปซื้อแอลกอฮอล์ครับผม นี่ครับผม สบู่ที่เราใช้อะไรอ่ะ ปัจจุบันทุกอย่างครับผมที่เรามาใช้ล้างหน้า ถูตัว เราก็จะมารีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ครับผม อุปกรณ์ก็จะมีกระป๋องครับผม ขาดไม่ได้นะครับผมวัสลีน เอามาทากระป๋องสักเล็กน้อยเพื่อไม่ให้สบู่ติดกระป๋อง ครับผมครับผม ไป เราไปลงมือทำกันเลยโอเค เราก็จะมาใช้ไฟปานกลางนะครับ ใส่สบู่ลงไปเลยนะครับรอให้ละลายเข้าให้มันเข้ากันให้ดีนะครับ พอเข้ากันได้ที่เราก็มาน็อกน้ำเย็นทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาตกแต่งให้สวยงามสักนิดหน่อยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะได้ก็ประมาณนี้แหละครับผม สวยงามไหมเอ่ย ก็หอมโอเคอยู่นะครับ มีดีต้องบอกต่อครับผม โอเค